สวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อาผ่านไปแล้วสองคืนสำหรับน้ำหมักมูลงัวของเรานะครับพี่น้อง น่าจะประมาณจากสี่สิบแปดชั่วโมงคือว่าเนาะนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งว่าสีสันเป็นยังไงนะครับหมักสองคืนนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องน้ำที่ได้ก็จะเป็นสีน้ำตาล นะครับเป็นสีน้ำตาลดำอาจจะตักให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับจะได้สีนี้นะครับ สองคืนจะได้สีนี้นะครับ สำหรับกิน กินอ่อนๆนะครับ กินขี้งัวนั่นแหละแต่ไปกินอ่อนๆนะครับไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวจะทำการเก็บบ่นี่พี่น้อง นะ เช้าทุ่งได้เตรียม แกลลอนมาใส่ไว้นะครับแกลลอนมาใส่ไว้นะครับ เมื่อได้ที่แล้วก็เก็บไว้บ่นี่เอากากออกโดยการแยกออกกากออกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพับแขนเสือจังหน่อย นี่พี่น้อง ถ้าเอาหินทวงไว้เนาะ แล้วก็เอากากออกมาดิ เนี่ยโอ้โหหนัก อือต้องพากันไปสิ นี่พี่น้อง ที่จริงเขาต้องมีนะแขน แขนไว้ให้น้ำมันไหลออกเนาะ นะครับ น้ำมันไหลออก เพราะว่าน้ำอยู่นี่นี่ก็ไหลอยู่ นะครับ
ก็หาแนวมากายปากมันเด้
มาเขียนไว้สิ
มัน เดี๋ยวเอาไม้ให้ เอาไม้ใส่แล้วมันก็ไหลลง
หมอหาถังมาสิข้างใส่ปากถังไว้
นี่แม่นี่ เอาก้นแงงนี่ เอาพาดใส่กระปากแงง
คนสิตักอยู่
เอาตักกระตักครึ่งหนึง
เออ
ตักครึ่งหนึ่งตัว
มันจะพลาดไปสิ
นี่เอาอันนั้นตักมันมันเอากระปุกตัก
งอมากำกับ นี่เขาจะปล่อยมันก็จะไหล เดี๋ยวเขาจะใส่กระติกไว้เลยนะ มีกล้วยน้ำนะครับ ไปไกลๆจ้ะนะ อ่ะ เนี่ยพี่น้อง น้ำหมักมูลวัวที่ได้สวยปะสีสวยเลยนะ เก็บใส่กระติกไว้ เก็บใส่กระติกไว้ อันเขาใส่ถุงแยงแบบนี้มันจะดีตรงที่เขาไม่ต้องได้กรองพี่น้องนะครับ ไม่ต้องกรองเอากากออกละ เขายกถุงอันนี้ออกเลย อ่าน่าจะได้ประมาณจากสี่สิบลิตรนะสี่กระติกใหญ่ นะครับเอาไว้เป็นหัวเสือในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรผสมมันนะครับ ฝนตกมาแล้วนะครับยายแก้วก็กำลังปลูกผักพอดีเขาได้น้ำมักมูลงัวไว้ถ้าผสมปุ๋ย ใส่ผักใส่ต้นไม้เลยมัน โอ้ ตายพี่น้องลืมเบิ่งทั้งเว้าทั้งกอก โอ้เสียดายเสียดาย เอาเสียดายเหี่ยไปหลายเติบ อ่า ที่สอง เราจะได้ถังอันนั้นถุงน้ำไหลอยู่ไปเท่า สามกระติกจะพอดีนะครับพี่น้องสามกระติกจะสามกระป๋องนี่จะพอดีเลย ลืมเบิ่งซะละ มันสิไก่โอ้ยังอยู่ ง่า สามกระติกพอดีเนาะสามกระป๋องอันนี้นะครับ นี่ อ่ะเก็บไว้เก็บไว้ ให้เป็นหัวเสือ ถ้ามีก็สามารถมักไว้ได้เรื่อยๆพี่น้องนะครับมักไว้เรื่อยๆเวลาใส่เขาสบาย อืม อ่ะสี่สิบลิตรพอดีพี่น้อง อืม ปิดฝา อ่ะ ถ้าเป็นแต่เรากล่องบริเบิงเลย แรกๆอาจจะมีกลิ่นหลงเหลืออยู่พี่น้องแต่ว่าโดนไปนะครับเดี๋ยวกลิ่นของเขาก็จะหายไปเอง กลิ่นก็จะหายไปเองนะครับ โอ้เข้มข้นดีขนาดพี่น้อง อ่าสี่สิบลิตรพอดีเป๊ะ นี่พี่น้อง ได้สี่แกลลอนใหญ่ๆเลยนะครับ สำหรับกากของเขานะครับพี่น้องบางท่านบอกว่าเอามักอีกรอบสองได้บ่ มันจะได้น้ำเป็นสีใดถ้ามักรอบสองนะครับอาเดี๋ยวเช้าทงจะมักให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งน้ำกัน เนี่ย เอาลงมักอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาลงมักอีกรอบหนึ่ง โอ้โอ้ เดี๋ยวเขามีน้ำอยู่แล้วนะครับ เขามีน้ำอยู่เขาเอาลงถังนี่บ่เนี่ย ลงรอบสองก็เป็นอะไร เนาะลงนี่ลงถังนี่เลย บุคคลว่ามักสองรอบแล้วว่าเสียดายมันยังออกดีไหม เอาลองเบิ่งสิเนาะ รอบที่สองจะเป็นน้ำแบบใด ชิมไปนี้เลยก็ได้ เบิ่งรอบสองจะเป็นยังไงเนาะนะครับ เอาน้ำหนึ่งเอาน้ำสองลองเบิ่งนะครับ ครับบ่ เป็นท่าเขาก็จะเอาไปฮอตพักธรรมดาทั่วไปครับถ้ามันบ่เข้มดีคือเจ้าตัวแรกก็เนาะ นะครับนี่คือน้ำหมักมูลวัวที่เขาได้นะครับพี่น้อง เหลืออยู่หน่อยนึง สามารถเอาไปเป็นหัวเชื้อผสมปุ๋ยได้เลยนะครับ อาจจะมีกลิ่นนิดๆนะครับเป็นกลิ่นขี้งัวนั่นแหละนะครับ แต่ก็บ่เป็นอย่างเดียวเขาปาไปเดี๋ยวเขาก็จะกินของเขาก็จะเบิดไปเอง อายุนี่เหลือประมาณสักสองลิตรเนาะนะครับขอถัง อ่ะเหลือไอ้ห้อยละอ่ะเดี๋ยวปาไปอีกจะขึ้นมือนะครับน้ำสองนะครับสำหรับน้ำสองเนาะ อ่ะเอาตัวนี้ทับลงไว้นะครับ ทวงด้วยก้อนหินนะครับก็ปล่อยมันลอย นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเขาจะมาเบิ่งกันจะได้เข้มข้นสำหรับสำหรับ น้ำที่สองนะครับ เอาคลิปนี้ของพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้สักก่อนนะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆพ้อกันไหม อ่ะแดดออกแล้วมื้อนี้นะครับ แดดออกแล้วพูดทางหลังเช้าสูง เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับผม ทุลักทุเลแต่ละเสานะครับ จะไม่เฮ็ดอีหยังเนี่ย ดินดาวสาวตายย้อนปากย้อนท้อง ถึงผัวถึงเมียพากันซักพากันดินอยู่ ที่จริงชีวิตก็บ่น่าจะดิ้นนี่ยังดอก <laughs> แต่ว่ามันคนเบียกหลายทีเดี๋ยวจะได้ไปเกลือไก่ตัวนะครับไปเกลือไก่ตัว อ่ะท่านี้พี่น้องสวัสดีครับรอบสองอ่ะล่ารอบสองแล้ว เครื่องน้ำศูนย์น้ำขาตั้งกล้องกับปานนี้ ใหญ่ได้มีเงินได้ซื้อกล้องอัตโนมัติหน้าย่างไปใช้มันเลี้ยวน้ำรถให้มันอวยน้ำ บ่ต้องมาจับหมุนเองย่างไปพุ่นมันก็หันน้ำย่างเพียงหันน้ำมีจะบ่คือขาตั้งกล้องแบบนี้ ท่านผู้ชมแนะนำเด้อถ้าได้ซื้อ